สวัสดีค่ะ แก๊งค์ซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินทุเรียนค่ะ ปอกทุเรียนสดๆ แล้วก็กินทุเรียนนำกันค่ะพี่น้อง พอดีไปซื้อบักทุเรียนได้ ทุเรียนถูก โลละ 120 ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะว่า ได้ประมาณ 6 กิโลเนาะ 6 กิโลจะได้เนื้อทุเรียนหลายบ่ค่ะ ไปเบิ่งกันเลย
นี่ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งนำกันเลย นี่ เป็นตาเป็นแม่ค้าปอกทุเรียนได้บ่น้อ มาลุ้นกัน ฟังเสียง ฟังเสียงก่อนอื่น นี่ กินได้แล้ว กินได้แล้วนะคะ ออเดอร์ ออเดอร์ ปึ๊บ เห็นเพิ่นปอก <laughs> เพิ่นปอกง่ายง่ายป๊าด แต่ว่าอันนี้สิได้กินบ่น้อบัดนี้ เพิ่นสิแยกพูมันออกจากกันก่อนเนาะ เบื้องต้น หนึ่งพูก่อน หนึ่งพูก่อน โอ้ เห็นเลย งานเห็นเลยนี่ ตายแล้ว <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิได้กิน <laughs> ป๊าด เป็นแม่ค้าทุเรียน แต่ได้ทันกินลูกค้าบ่นี่ ย้านบ่ทันกินลูกค้าอยู่นี่ อึบ อึบ นี่ ลูกค้าถ่า แบบนี้ลูกค้าถ่าจน สิบ่ถ่าแล้วละมั้งนี่ เป็นตาบ่ได้กินเด้นี่พี่น้อง <laughs> อิ๊ว ต้องแกะ คือเป็นตาหน่วย อันนี้อยู่ นี่ ใกล้แล้ว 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 นี่ ใกล้แล้ว หนึ่งพู หนึ่งพู อึบ อึบ เห็นเพิ่นปาดอยู่อันตลาด อตก. ไหมคะ อู้ ตลาด อตก. โลละ 3,000 แต่ว่าขายแต่เนื้อมันค่ะ ทุเรียนหมอนทองโลละ 3,000 เฉพาะเนื้อ ก้านยาวโลละ 5,000 นี่ ได้แล้วหนึ่งพู แยกได้ แยกได้ก็ดีใจละ นี่ อ่ะ ทีนี้เราก็สิหาเหลี่ยมมันเนาะ หาอิหยังเกาะ หาเส้นตรง เพื่อที่ว่าจะได้กรีดง่ายๆ ค่ะ นี่ ว้าว ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ว้าว สวยสวยสวย นี่ค่ะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใด นี่ กรอบนอกนุ่มใน เขาเอิ้นว่าเนื้อไก่ฉีก นี่ เนื้อไก่ฉีกค่ะพี่น้องนี่ บ่นิ่ม บ่นิ่มเกินไป ชอบแบบนี้เลย อึ๊บ เย้ ได้แล้ว เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง เนื้อกำลังกินค่ะ เนื้อกำลังกินนี่ ว้าว มากินทุเรียนนำกันค่ะ ลงทุนไปประมาณ อันนี้จะกินไปแล้วค่ะหน่วยหนึ่ง อันนี้จะกินไปแล้วหน่วยหนึ่งนะคะ จะเหลือ 1 2 3 หน่วย ที่ปอกมื้อนี้คือ 3 หน่วยค่ะ กินไปแล้ว 1 พู <laughs> กินไปแล้ว 1 พูเหลือ 3 หน่วยเหลือซ้ำนี่ละค่ะ นี่ ได้เยอะ ได้เยอะ นี่ ได้เยอะ 3 ลูก 7 อยู่นี่น่าจะประมาณ 500 บาท เพราะว่าเป็นหยังคือว่า 500 บาท เพราะซื้อมา 700แมงวันตอม ซื้อมา 700 ซื้อมา 700 ค่ะ กินแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยนั้นก็จะประมาณ 200 บาท ก็จะเหลือ 500 ถ้า 500 ค่ะ ได้เนื้อทุเรียนหลายขนาดนี้ประมาณโลกว่าค่ะ นี่ ประมาณโลเศษๆนี่ สวยสวย ป๊าด ยั่ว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 ทุเรียนยั่วยั่วค่ะ นี่ มากินนำกันค่ะพี่น้อง บ่เคยปอกทุเรียนคือกัน นี่แต่เขาเจ้าแกะมาแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะแกะ จะกรีดให้ไหมคะ จะกรีดให้ แล้วก็เฮาก็มาแกะเอง แต่ว่าอันนี้เฮามากรีดเอง มาแกะเองค่ะ ดีเนาะที่มันได้กินได้ขนาดนี้ ใช้เวลาโดนค่ะ เป็นครึ่งชั่วโมงปอก 3 หน่วย ไปกินกันเลย
หมอนทองยั่วๆจ้า